เรามาฟังเพลงอยากให้รู้นะคะ เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนได้รู้จักพระนามของพระเยซูคริสต์นะคะ พระเจ้าของเราพระผู้ช่วยให้รอดค่ะ ได้รู้ถึงความรักของพระเยซูนะคะ ว่ายิ่งใหญ่เพียงไหนนะคะ ในเวลาที่ใจเธอแตกสลายและมองไม่เห็นใคร เหมือนไม่มีคนใดจะหยุดฟังเธอเลยสักคน แต่รู้ไหมมีใครทุกยินทุกอย่างที่ใจของเธอคิดกังวล ยังมีคนบางคนเป็นห่วงเป็นใยเธอมากมายรู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้เขาอยู่ไม่ไกล เธอไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียว อยากให้รู้ทุกครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไว้เขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนจะคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอแค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู ในเวลามากมายมีอาจระบายใครได้รับฟัง เพียงเธออธิษฐานทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ ให้ความรักที่แสนงดงามได้เปลี่ยนค่ำคืนให้เป็นเหมือนวันใหม่ เพียงแค่เธอวางใจทุกอย่างฝากไว้กับพระองค์รู้บ้างไหม ในคืนที่เธอนั้นร้องไห้เขาอยู่ไม่ไกล เธอไม่ได้ทนทุกข์เสียใจอยู่คนเดียว อยากให้รู้ทุกครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอแค่เพียงเปิดหัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร ความรักพระเยซู มารู้จักความรักของพระเจ้ากันนะคะ อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับพระเยซู อยากให้รู้ทุกครั้งเมื่อใจเธอเรียกหา ยังมีความรักที่ไม่ทอดทิ้งให้เธอเหงาเดียวดายทุกๆหยด น้ำตาและทุกความเสียใจ รู้ไหมเขาคอยนับไว้เสมอ อยากให้รู้ว่ารักของเขาไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าวันไหนยังคอยดูแลและอยู่ข้างกายเธอแค่เพียงเปิด หัวใจเธอจะได้พบเจอ ความรักที่ไม่เหมือนรักของใคร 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 ความรักพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อาเมน